อืมโอเคแม่งมาแล้วไอ้สัส กูตกน้ำด้วยไอ้เหี้ย มันโดนกูแน่มันไม่รอดอะไอ้เหี้ยเนี่ย เอาแม่งไอ้เหี้ยไม่รอดกูหรอกไอ้เหี้ยนั่นอะ
เต๋าอะเต๋า
มึงขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่รอดกูหรอกไอ้สัตว์เนี่ย
แยดอนเลบานอนแย
แค่นั้นแหละ ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์ ไปดีกว่าไอ้เหี้ย เผื่อมีแบบรุ่นใหญ่ให้เอาไอ้เหี้ยสนุกกว่าเด็กกระโปรงเยอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไปตีอินบ้าไปตีอินบ้า
ไปเดไปเดไปเด
ได้
ไอ้เหี้ยนี่โรงเรียนไหนอะไม่ใส่ช็อปอะ
โรงเรียนเราพวกเรา เฮ้ย
ลุยเรือในสัตว์มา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 กูดิไอ้เหี้ย
ไปอินไปอิน
ในน้ำมึงก็ตายนะตายในน้ำนะไอ้สัตว์ ตายไปดิควาย ไอ้สัตว์เจ้ากูนะ โทษทีอินไม่ไหนวะ
ไปอินบ้าไปรีเรื่องก่อนก็ได้
ไปเดไปเด ไอ้เหี้ยไม่ใส่ช็อปมาแทงกู มาลงมาดิ เฮ้ยมึงนี่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตนะ โคตรเลือนไอ้เหี้ย มึงดูประเทศดิเล่นกันอย่างเงี้ยช็อปยังไม่ใส่เลย
เอาอาเต่าไปแทงเขาทำไม
มาแทงกัน ไอ้เหี้ย กูแบบเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
อาเต่า
โอ้ย นะครับมันก็เป็นซะแบบเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูทำคลิปทำเหี้ยอะไรก็ยากเนี่ย มึงคิดว่ามันแบบอ๋อ กูแบบไม่อยากจะพูดว่ะไอ้เหี้ยมึงก็ดูเอาแล้วกันนะ ก็เนี่ยยังไม่ใส่ช็อปเลยแล้วก็วิ่งมาแทงกู ไอ้เหี้ย กูแทงกูก็แทงแต่คนใส่ช็อปแต่แบบไม่ใส่ช็อปมาแทงกูก็เนี่ยเป็นแบบนี้แหละปล่อยซึมไอ้เหี้ย สี่ Kings ก็หมดยุคสำหรับกูแล้วแหละมั้งนะครับ
อาเต่าไปแทงเขาทำไม
ก็ต่อไปนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ลง
ใคร
คลิปสี่ Kings แล้วนะครับผมก็
นั่นน่ะ
นั่นคือใครอะ
ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้กูไปก่อนละนะครับปล่อยซึมนะครับสำหรับสี่ Kings นะครับผมก็แบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบมันต้องไปแนวไหนแล้วสี่ Kings ยุคเนี้ยไอ้เหี้ยคือมาเล่นกันแบบเนี้ยนะครับ บางคนยังไม่ใส่ช็อปเลยมาแทงนะครับผม ก็เป็นแบบนี้แหละไอ้เหี้ยเห็นคนดังไม่ได้ไง <laughs> ไอสัตว์โอเคไปละสวัสดีครับผมเจอกันครับผมไปละจบๆ